สวัสดีครับพบกับพันโทอานันท์ ชินบุตรในชุดความรู้ Powerful Life ชีวิตเปี่ยมพลัง ถ้าเราเรียนจิตวิทยาความสำเร็จ เขามักจะสอนว่าอย่าดูทีวี นะครับ ทีวีโดยเฉพาะเรื่องข่าวทำให้เราฝังความคิดของความสับสน ความวุ่นวายอยู่ในความคิดเรา นั่นก็เป็นความจริง สิ่งใดอยู่ในความคิด สิ่งนั้นแสดงอิทธิฤทธิ์ถ้าคุณฝันบ่อยๆ ว่ามีความวุ่นวายเกิดขึ้น แสดงว่าสิ่งนั้นฝังใจอยู่นะครับ แต่ทีวีหรือ television ไม่ใช่ข้อเสียเสมอไป ถ้าคุณเลือกดูรายการที่พัฒนาตัวเอง รายการท่องเที่ยว รายการการศึกษา การท่องโลกอะไรต่างๆ ก็ทำให้เกิดมุมมองกว้างไกลขึ้นนะครับ อยู่ที่เราเลือกจะใช้ ถ้าเรา build up ขึ้นเรื่อยๆนะครับ build up ได้พูดไปแล้วในคลิปก่อนๆนะครับ ก็เอามาใช้งานกับทุกๆเรื่องของเรานะในชีวิตของเราเนี่ย build up มีประโยชน์มาก เราไม่ต้องเปลี่ยน don't change just build up วันนี้จะมาพูดถึงทีวีอีกแง่หนึ่ง ย่อมาจาก Transformative Vocabulary คือการใช้คำศัพท์ที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้จากหน้ามือเป็นหลังมือ หรือจากหลังมือเป็นหน้ามือก็แล้วแต่ transform แปลว่าเปลี่ยนโฉม เปลี่ยนทั้งหมด ไม่ใช่แค่ change นะครับ เปลี่ยนโฉม transform คุณจะ transform เป็นอีกคนหนึ่ง ด้วยการใช้คำศัพท์ เช่นคำว่า commitment คำว่า commitment เนี่ยเรามักจะได้ยินเขาแปลว่าพันธสัญญา โดยเฉพาะในกลุ่มของผู้ที่ทำงานการตลาดหลายชั้นนะครับ คุณต้องมีพันธสัญญานะ เอ๊ะ แล้วเราจะไปสัญญากับใคร สัญญากับตัวเอง แต่แค่สัญญาไม่พอคำว่า commit เนี่ย จริงๆมีความหมายที่มันลึกซึ้งกว่านั้น ถ้าเราแปลคำได้ถูกต้องถูกความหมายของมัน มันจะชี้นำความคิดเรา เพราะเราจะเห็นภาพ อย่างมีคนไปถามว่าคุณอยู่กันมาสิบปีแล้ว คุณยังไม่แต่งงานกันสักที ผู้ชายอาจจะบอกว่า ผมยังไม่อยากคอมมิต เพราะการแต่งงานมันมีทุกเรื่องโดยเฉพาะของฝรั่ง ถ้าจะหย่ากันต้องแบ่งสมบัติอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นการคอมมิตคือการทุ่มเททั้งใจและกายจนกระทั่งสำเร็จ การทำสัญญาเรามักจะได้ยินถึงการฉีกสัญญา คำว่า commit ไม่ใช่แค่มีพันธสัญญา คำว่า commit หมายถึงทุ่มทั้งตัวและหัวใจ วันนี้คุณ commit กับอะไรบ้าง มันจะเกิดจากการตัดสินใจก่อน แล้วการ follow up การทำและ build up พัฒนาไปจนกระทั่งถึงที่หมาย นึกถึงพระพุทธเจ้า ตอนเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ ตอนที่ท่านออกจากวังไป ท่านไม่ได้ตั้งเป้าหมายแบบ smart goal เลย ไม่มีกำหนดเวลาว่ามันจะไปสิ้นสุดตอนไหน แต่จะสิ้นสุดในวันที่ท่านตรัสรู้ได้ มันหมายความว่าถ้าไม่ได้ชาตินี้ก็ชาติหน้า ไม่ได้ชาติหน้าก็ชาตินู้น นี่คือ commit นะครับ คือทำจนกว่าจะได้ แล้วท่านก็หาวิธีการไปตรงหน้าที่ดีที่สุดที่พบเจอ ไปหาอาฬารดาบส อุทกดาบส แล้วยังไม่ได้ผลมาทรมานตัวเองก็ไม่ได้ผลอีก จนกระทั่งนึกขึ้นได้ ไม่มีพิณสามสายไม่เกี่ยวกับเทวดามาบอก ท่านนึกไปเองว่าตอนเด็กๆเคยเข้าฌานได้ฌานหนึ่ง ตอนที่รอพระราชบิดากำลังทำอะไรอยู่ มีพิธีกรรมอยู่ท่านก็ไปนั่งใต้ต้นไม้แล้วก็สงัดจากกามไม่คิดอะไรแล้วก็ถึงฌานหนึ่ง ก็อ้อนี่คือวิธีการนี้ ท่าน commit เวลาคนเรามี commitment เนี่ยกับอะไรสักอย่างหนึ่ง ก็จะหาวิธีการจนกว่าจะทำให้ได้ผล ไม่จำเป็นต้องกำหนดว่าวันนั้นวันนี้วันที่เท่าไหร่จะให้เสร็จ commit เกิดจากฉันทะ เกิดจาก passion เกิดจากความปรารถนา วันนี้คุณ commit จะพัฒนาตัวเองอย่างไร จะ build up อย่างไร build up ในเรื่องอะไรนะครับ จะเก็บเงินไหม เก็บเงินได้เท่าไหร่ บางคนบอกว่าวันนี้ฉันเก็บเงินไม่ได้ เพราะไม่มีรายได้ ก็เริ่มใช้น้อยลง การใช้น้อยลงก็คือเก็บ เพื่อเอาไว้ใช้ในอนาคตต่อไปนะครับ แล้วเมื่อใดก็ตามที่มีรายได้เพิ่มขึ้นก็ commit ที่จะเก็บ แล้วก็ commit ที่จะเรียนรู้ว่าจะเอาเงินนั้นไปลงทุนทำงานอย่างไร เริ่มจากน้อยๆ build up ไป ด้วยเศรษฐกิจพอเพียง เหลือขายขยายต่อเริ่มจากเล็กๆ แล้วขยายออกไป ให้ตัวเองพอเพียงซะก่อน ไม่ต้องไปโม้กับใคร ไม่ต้องไปโชว์ใครว่าฉันร่ำรวยอย่างไร ทั้งๆที่ยังกลวงอยู่ข้างใน เริ่มไปอย่างแน่นหนามั่นคง build up ขึ้นไป แล้วในที่สุด commitment ของเราก็จะทำให้เราประสบความสำเร็จ นี่คือตัวอย่างของ ที วี Transformative Vocabulary นะครับ วันนี้เราใช้คำที่รู้สึกว่าไม่มีพลัง ลองสังเกตดูสิ เมื่อนึกถึงคำนี้แล้วมันไม่ส่งเสริมความรู้สึกเลย ลองหาคำใหม่มาใช้แทน วันนี้เราใช้คำคำหนึ่ง มันไม่ส่งผลผลักดันความรู้สึกของเรา ลองเปลี่ยนคำ หาคำใหม่ๆมาใช้กับชีวิตของตัวเอง ลองคิดดูว่าเราใช้คำศัพท์อะไรที่เป็นปกติประจำของเรา มันอาจจะส่งผลทำให้เราเป็นอย่างนี้มาโดยตลอด commit ที่จะเปลี่ยนคำใหม่ commit ที่จะทำอะไรแบบใหม่ๆ แล้ว commitment นี้จะทำให้คุณ ไม่ต้องสนใจพันธสัญญา เพราะคุณจะ ได้อย่างที่คุณอยากจะได้นะครับ อย่าลืมว่าชีวิตของคุณเปี่ยมพลังเสมอ และชีวิตของคุณยิ่งใหญ่กว่าที่เห็นในปัจจุบัน